นะครับเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของเงินทองทองนะครับแต่ว่าทบทวนให้ฟังก่อนรายละเอียดของโครงการต่างๆของภาครัฐในช่วงนี้ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เป็นวันแรกที่เปิดให้มีการลงทะเบียนม สามสิบสาม เรารักกันนะฮะแล้วก็วันนี้วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์โครงการเราชนะในกลุ่มของคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนวันนี้จะเพิ่มการลงทะเบียนไปอีกสองธนาคารนอกจากธนาคารกรุงไทยก็คือธนาคารออมสินกับธกส.แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าณตอนนี้โครงการ เราชนะที่ตอนนี้ได้เงินไปแล้วสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่ถือสวัสดิการของรัฐและกลุ่มที่เคยลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันกับคนละครึ่งสองกลุ่มนี้ได้เงินไปแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็คือว่าหลายคนเริ่มบ่นว่าเอ๊ะ ทำไมข้าวของตอนนี้มันแพงเหลือเกินมันแพงกว่าก่อนหน้านี้แพงกว่าชนิดที่เรียกว่าเห็นได้ชัดเจนนั่นข้อแรกข้อต่อมาก็คือว่ามีการซื้อและขายสิทธิ์กันแบบโจ๋งครึ่มเอาประเด็นแรกก่อนเรื่องของสินค้าราคาแพงผู้สื่อข่าวของเราก็ลงไปตรวจสอบมาท่านผู้ชมฮะปรากฏว่าได้รับการร้องเรียนเยอะมากน้ำมันพืช ปรับราคาขึ้นเป็นขวดละประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า บาท ลังหนึ่งเนี่ยปกติ สี่ร้อย บาทเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อย บาท นมกล่องขนาดประมาณสัก สองร้อย มิลลิลิตรลังหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า บาทตอนนี้ สามร้อยห้า บาทข้าวสารจาก แปดสิบเจ็ด บาทขึ้นเป็น เก้าสิบสอง บาทไข่ไก่ก็ขึ้นนะแผงละ หนึ่งร้อยห้า บาทบางร้านบอกว่าบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยทั้งทั้งที่ซื้อสินค้ามันก็มีแวตอยู่แล้วคุณจะมาบวกแวตอะไรอีกงงมากหลายคนเริ่มร้องเรียนว่ามันแพงขึ้นเห็นได้ชัด ประเด็นต่อมาก็คือว่าเริ่มที่จะมีการบิดพลิ้ว เงินจากโครงการเราชนะนั้นเนี่ยต้องใช้จ่ายโดยการเอาไปซื้อสินค้าเท่านั้นสินค้าอุปโภคบริโภคไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แต่ตอนนี้มันมีคนหัวหมอไปเปิดเพจนะฮะนี่นะฮะเปิดเพจโจงครึ่มเลยเลทหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะฮะ แลกเป็นเงินสดท่านผู้ชมฮะ ร้อยละสิบ ร้อยละห้านะฮะมีการหักห้าหัวคิวค่าหัวคิวกันตามนี้นะฮะร้อยละสิบบ้างร้อยละห้าบ้างหรือมีเลทเช่นห้าร้อยหักสี่สิบบาท หนึ่งพัน หักแปดสิบ สองพัน หักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและบอกเวลาโอนเงินให้เรียบร้อยอันนี้นั่นหมายความว่าคนที่มีเราชนะ แล้วใช้จ่ายผ่านทางแอปเป๋าตังซึ่งไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้มันก็เลยมีทั้งผู้แลก กับผู้รับแลกโดยมีการหักส่วนต่างกันเช่นเราอยากได้เงินสด หนึ่งพัน บาท ไปแลกกับเขานะฮะเราอาจจะได้ไม่เต็ม หนึ่งพัน บาทอาจจะได้มาสัก เก้า ร้อยแปดสิบ เก้าร้อยยี่สิบ อะไรก็ตามแต่ยังไงก็แล้วแต่มันจะถูกหักนี่นะฮะซึ่งถามว่าวิธีการนี้ผิดไหมผิดผิดแน่นอนเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาบอกแล้วว่าทั้งผู้ซื้อสิทธิ์และผู้ขายสิทธิ์มีความผิดฐานฉ้อโกงและยิ่งถ้าหากว่าคุณไปซื้อขายกันผ่านเพจแบบนี้แล้วก็ผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งกระทงด้วยยังไงก็โดนนี่นะฮะในขณะที่อธิบดีกรมการค้าภายในคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมบอกว่าให้ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะต้องปิดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจนห้ามฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาหรือจำหน่ายสินค้าราคาสูงเกินสมควรเด็ดขาดถ้าพบหลักฐานว่าทำผิดก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามมาตรา ยี่สิบเก้า โทษหนักนะฮะจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทและประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสได้นะครับที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า หรือแจ้งไปที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศนี่นะฮะอย่าลืมนะฮะผิดนะครับทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ตอนนี้ปัญหาที่พบในโครงการเราชนะก็คือหนึ่งราคาสินค้าแพงขึ้นจากเดิมซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นสองก็คือมีการรับแลกเป็นเงินสดแล้วก็หักหัวคิวกันไปอย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้สองอย่างนี้ยังไงก็ผิดโดยเฉพาะอย่างที่สองรับแลกเป็นเงินสดนั้นผิดแน่ๆ
ค่ะ
เรื่องของการฉ้อโกงนะฮะแล้วท่านผู้ชมฮะในเพจ Facebook เรื่องเด่นเย็นนี้ช่องสามปรากฏว่าเราลงเรื่องนี้ไปเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะฮะโอ้โหคนกดไลค์แล้วแจ้งเบาะแสกันมาเพียบแจ้งเบาะแสชี้เป้ากันมาเพียบว่าที่ไหนที่ไหนต่อที่ไหนที่มีการขึ้นราคาสินค้าบ้างนี่นะฮะตอนนี้ยังเปิดให้สามารถเข้าไปบอกพิกัดได้อยู่นะครับว่าที่ไหนมีการรับแลกเงินสดแบบนี้ถือว่าผิดที่ไหนที่แอบขึ้นราคาสินค้าท่านบอกพิกัดมาเลยฮะให้รู้กันไปเลยว่าโอ้โหร้านนั้นร้านนี้ร้านกอร้านขอ
ค่ะ
สินค้าราคาเดิมจากนี้ปรากฏว่าพอมีโครงการนี้ดันเพิ่มสูงขึ้นซึ่งมันไม่เป็นธรรมกับเขา
อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ช่วยกันให้เบาะแสมาหน่อยนะคะในเพจค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับปากท้องนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายด้วยนะ
ครับ